อ้าวสวัสดีครับผมกล้านะครับก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับใน เอ่อส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็ ทีเด็ดส่องไกลเหมือนเดิมนะครับห่างหน้าหายหน้าหายตาไปวันหนึ่งเนาะนะครับเมื่อวานนี้วันนี้มาก็มาพูดคุยกันในวันศุกร์ที่ห้ามกราคมเป็นศุกร์แรก สิ้นสัปดาห์แรกของปีใหม่ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับปีสองพันยี่สิบสี่ก็ วันนี้ถ้าใครคิดว่าจะมีการจัดงานเลี้ยงกันในระบบปีใหม่ก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัยผมผมเชื่อว่านอกจากการจราจรแล้วเนี่ย ท่านลูกพี่ของเราเนี่ยในชุดสีตุ่นๆเลยนะครับน่าจะตั้งตระหง่านกันเยอะผมเห็นทุกวันเลยพักหลังเนี่ยผมเตะบอลกลับมาเมื่อวานนี่ตั้งตระหง่านเลยนะครับก็เตรียมเลี้ยวไปเจอกันได้ก็ระวังกันระวังกันเนาะใครที่คิดจะเติมแอลกอฮอล์เข้าเส้นเลือดก็ขอให้ระมัดระวังนะครับก็ เรื่องราวของวันศุกร์แบบนี้นะครับมีอัปเดตกันเยอะนะครับก็ก่อนอื่นฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เหมือนเดิมนะครับกับ ส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ ทีเด็ดส่องไกลผมใช้การอัดคลิปนี้เป็นกระจกเลยนี่ผมทำผมสีเทาอยากเป็นคนแก่นะครับ <laughs> อ่ะก็ก็เบื้องต้นนะครับวันนี้มีเรื่องราวพูดคุยกันอยู่สองคลิปละกันทดแทนที่เมื่อวานนี้ห่างหายไปคลิปนี้จะเป็นเรื่องของที่ผมใส่เสื้อเลยครับนี่สเปอร์และหลังเสื้อเป็นซอนเฮงมินนะครับก็สเปอร์เนี่ยพวกเขามีโปรแกรมคืนนี้เป็น เอฟ เอ คัพ พบกับเบิร์นลี่นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจแฟนๆที่จะดูบอลคืนนี้นะครับมีเติมเครื่องดื่มที่มันอร่อยแล้วก็ดูบอลเนี่ยคืนนี้ก็เวลากำลังสวยนะไม่ดึกมากตีสามนะครับไม่สวยไม่ดึกมากตีสามนะฮะพรุ่งนี้เช้าไม่ต้องรีบไงทำไม่ทำงานไม่ต้องรีบคืนนี้ไม่ดึกไม่ดึกมากตีสามนะครับก็เปิดดูได้ทาง beIN Sport ถ้าเกิดใครมี True Vision ก็ happy หน่อย ดูได้ทั้ง ทางจอทีวีแล้วก็ดูในพวกแท็บเล็ตมือถือได้หมดเลยนะครับก็คืนนี้ตีสามสเปอร์เจอเบิร์นลี่สิ่งที่จะพูดถึงวันนี้หลักๆนะครับคือสเปอร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมในพรีเมียร์ลีกครับที่ต้องส่งนักเตะ ไปรับใช้ชาติทั้งในเอเชียนคัพของลีกเอเชียเขานะครับในชาติเอเชียเขาซึ่งจะเริ่มต้นในสัปดาห์หน้านี้ตั้งแต่สิบสองมกราคมมั้งแล้วก็มีแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์นะครับซึ่งก็จะเตะกันในช่วงนี้แหละเพราะว่ามันจะประเดิมแล้วนะครับซึ่งในเคสของแอฟริกาคัพออฟเนชั่นผมขอนอกเรื่องนิดนึงขอนอกเรื่องหน่อยออกเสียงให้ถูกนะครับถ้าเกิดว่าจะ เป็นพูดภาษาไทยโอเคฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติแอฟริกันอันนี้โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับต้องออกว่าแอฟริกา Cup of Nations นะครับไอ้คำว่า Nations มันมีตัว S ก็ใส่ S ไปแต่ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่แอฟริกันนะครับมันเป็นแอฟริกานะครับก็เดี๋ยวจะเสี่ยวเอานะครับเพราะว่าผมเคยโดนติงมาแล้วว่าออกเสียงผิดแล้วมันเสี่ยวก็ก็เลยจำแม่นเลยนะครับก็ถ้าเกิดเป็นชื่อรายการเก่าอ่ะโอเคใช่ African Nations Cup อันนี้โอเคเป็นชาติแอฟริกันที่เตะๆกันอันนี้โอเคแต่พอเป็นแอฟริกา Cup of Nations มันถูกแยกคำแล้วก็ต้องแยกกันให้เป็นคำที่ถูกต้องนะครับอ่าโอเคนอกเรื่องหาเรื่องกินเวลาเฉยๆนะครับก็สเปอร์เนี่ยมีสามคนที่ไปนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็มีปั๊บซาปั๊บซากองกลางเนี่ยเขาไป ไปเซเนกัลนะถ้าผมจำไม่ผิดเห็นมีข่าวคราวการต่อสัญญาด้วยเห็นว่าจะต่อยาวเลยอีกหลายปีเลยอะลำพังก็ยาวอยู่แล้วน่าจะต่อไปจนถึงปี สองพันสามสิบ นู่นเลยถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงเนี่ยอยู่ยาว เจ็ดแปด ปีนะก็นักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นมาแล้วก็โดดเด่นนะครับปั๊บซาไปเซเนกัลนะครับแล้วก็มีหนึ่งคนของแอฟริกาคัพออฟเนชั่นก็คือ อีฟบิซูมานะครับเป็นทีมชาติมาลีนะครับก็ตัวอีฟเนี่ยเขา โอเคช่วยได้เยอะครับตอนเกมแดนกลางแต่พอมันมีปัญหาเรื่องบาดเจ็บแล้วก็มีโทษแบนด้วยเนี่ยทำให้ปาบซาก็ขึ้นมาแทนแล้วก็เล่นได้ดีซะด้วยครับก็ตรงนี้เองก็เป็นสองคนที่ไปของแอฟริกันนะครับเป็นแก๊งแอฟริกันเขาส่วนเอเชียก็มีหนึ่งคนคือซอนเฮงมินนะครับซึ่งเป็นศูนย์หน้าตัวเป้ากัปตันทีมซะด้วยก็ไปซ้อมกับทีมชาติเกาหลีใต้มาแล้วนะครับแล้วก็ยัง เห็นภาพในความฮาๆคือใส่เสื้อผู้รักษาประตูนะครับในการป้องกันประตูก็เอ้ยจะเปลี่ยนแนวไหมหรือว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ การขาดไปของสามคนนี้และสเปอร์เองก็ยังไม่มีทิศทางการเสริมทัพออกมาว่าจะเสริมอะไรบ้างโอเคมีข่าวคราวกองหลังหลายคนเลยสนใจนู่นสนใจนี่กองหลังจากนี้สโตริโบอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นคนอื่นเนี่ยหรือว่าเกมรุกเองก็แอบเล่ๆไปที่โซลันกี้ที่ยิงประตู บ่อยๆพักหลังให้บอลมัดนะครับก็อาจจะมีสนใจเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าสเปอร์น่าจะขยับได้ไม่เยอะเพราะว่าใช้เงินไปเยอะนะครับอังเก้ปอสเตโคกรูเองน่าจะเลือกนักเตะ จากความที่จะมาใช้จริงๆนะครับเขาคงไม่ได้เลือกแบบว่าให้สโมสรเลือกให้อะไรเงี้ยคงจะมีการยื่นบอร์ดบริหารว่าอยากได้แบบนี้แบบนั้น ก็เดี๋ยวดูว่าสเปอร์เสริมไหมแต่การส่งผลต่อเกมนี้ผมว่าเบิร์นลี่น่าจะ น่าจะต่อต้านได้ดีในบอลถ้วยนะครับแล้วก็ตัวแวร์ซองกัมปานีเองก็พิสูจน์เห็นแล้วว่าแม้ว่าทีมจะขนาดเล็กขึ้นมาก็โดนยำบ้างโดนอะไรบ้างเนี่ยแต่พวกเขาเล่นแบบมีวินัยเล่นแบบมีระบบนะครับก็พึ่งพาแกนหลักแหละคือพอเวลาคับขันก็ใช้จอชบราวฮิล ลุยๆหน่อยบรูซถ้าเกิดออกเสียงพี่ขออภัยนะบรูซลาเซนอะไรเงี้ยคือแบบว่าก็มีตัวที่เด็ดอยู่เหมือนกันแต่พอมาเป็นเวอร์ชันบอลถ้วยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเน้นแบบไหนแต่สิ่งสำคัญครับถ้าเกิดอยากดูเกมนี้ให้มันนะครับนอกจากการขาดหายไปของสามคนที่ผมบอกไปเนี่ย ก็ถ้าเกิดซอนไม่อยู่ก็มีแทนที่ได้อยู่กองหน้าซึ่งล่าสุดเห็นมีรายงานว่าจะเรียกสกาเลตกลับมาเป็นดาวรุ่งที่ไปอยู่อิปสวิชก็เรียกกลับมากลับมาจากการยืมตัวเพราะว่าเดิมทีปล่อยยืมหนึ่งปีแต่พอกองหน้าขาดหายไปช่วงนี้ก็อาจต้องดึงมาช่วยหน่อยก็ตัดสัญญาเลยว่าแค่ครึ่งปีพอก็ดึงกลับมาก็อาจจะได้ลงสนามเลยก็ได้ครับตั้งแต่เกมนี้เพราะว่าผู้เล่นไม่มีให้เลือกเยอะนะครับหรือว่าจะเป็นตัวหลักๆเดิมๆนะครับก็ ลงได้แหละขยับเอาศูนย์หน้าบราซิล ริชาร์ลิซอนเนี่ยไปเล่นหน้าเป้าก็ได้แล้วก็หาเติมบิมบิมเส้นเพิ่มมาก็ได้หรือว่าจะยึดแม่แบบเดิมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนกลางก็ยังมีผู้เล่นดีๆอย่างโลเซลโซอยู่ฮอยเบียอยู่นะครับก็ยังคงได้ได้ดีอยู่ส่วนเกมรับเนี่ยมันเจ็บไงฟานเดอร์เฟนมั่งอะไรมั่งเจ็บก็หวังฝากไว้ที่คริสเตียนโรเมโร แต่ผมว่าเกมสเปอร์จะแอบ rotation นิดหน่อยแล้วกันครับนิดนึงนิดนึงแล้วกันครับให้มันมีผู้เล่นดาวพวกบรรดาที่อังเก้ชอบคือแบบผู้เล่นในทีมอะเติมมาเล่นบ้างก็เลยมองว่าเกมนี้ถ้าเกิดใครอยากดูคืนนี้ให้มันมันมากขึ้นผมว่าดูเบิร์นลี่ก็สนุกนะครับจะได้เชียร์ว่าเฮ้ยต้านอยู่ไหมสเปอร์ยิงถึงหรือเปล่าแม้ว่าจะ เป็นเกมที่เตะในบ้านสเปอร์เขานะครับโอเคก็มาพูดถึงเรื่องราวสเปอร์ประมาณนี้นะครับยังไงอีกหนึ่งคลิปหนึ่งก็จะเป็นพูดเรื่องทีมชาติไทยบ้างซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยวันที่เจ็ด เอาหกขออภัยวันที่เจ็ดเป็นวันรวมตัววันที่หกเป็นเกมตกค้างวันเสาร์ตกค้างก่อนแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเป็นเกม ที่ไทยจะต้องมาเก็บตัวร่วมกันนะครับในแคมป์แล้วบินไปเอเชียนคัพเดี๋ยวมีอัปเดตเพิ่มเติมให้วันที่เจ็ดนะครับแต่เหนือสิ่งใดคลิปต่อไปจะไปพูดถึงเรื่องของการประกาศเบอร์เสื้อนักเตะทีมชาติไทยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเขาประกาศไปยี่สิบหกเดี๋ยวพอเอาจริงมันจะเหลือแค่ยี่สิบสาม สามคนจะถูกตัดเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาพูดต่อไปในคลิปต่อไปโอเคประมาณนี้ครับฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมครับเป็นกำลังใจทีมงานหน่อยแล้วก็โอกาสหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ